ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
แล้วก็
ไม่เข้าใจสักทีในความต้องการความรักเอ่ยฉันบอก
ดู
เหมือนไม่มีอยู่จริง และฉันคิดว่ามันคงยัง
ห้ามไปกินหน้าหอเด็ดขาดนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
มันก็จะเป็นลิ้นจี่หน้าหอ
เลยเปิดใจเธอเข้ามาพิง
แล้วมันทำไมอ่ะ
พอ
พักใจที่เพิ่งจะโดนทิ้งแค่พอมีแรงไว้แต่ เกิดเป็นความรักขึ้นได้ยังไงงงหัวใจ
เหมือนกัน
นี่ C E ไม่เป็นไรชา ล็อตอิงฟ้าไป
E E
เหมือนกันทำไมฉันนั้นดูแปลกไป
เหมือนกัน
ใครจะไปรู้ว่าความรักมันจะเกิด
เธอชอบหมีไหมเราเป็นหมีผ้าห่ม
ตอน
แล้วชอบหมี
เราก็ชอบหมี เพราะว่าเราหน้าเหมือนหมี
รักเธอไปแล้วและฉันก็ไม่แคล้วต้องคิดถึง
ซื้อถวายหลวงพี่
ใจก็เพลอ
ระวังก้มระวัง
มีแบบ
ก็มันอยากจะคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่พักที่รักเธอหมดใจให้ทำเช่นไร
ละสามไง
ทำไม englot เป็นนี้ทุกทีเลย
ต้องถามคุณลูกค้า
ใจก็ไม่ทัน
ต้องถามคุณลูกค้าสินะคะ
แรกๆแค่ที่ปรึกษาตอนที่ใจจะมีปัญหาแต่พอได้คุยกันทุกเวลาทำไมในใจฉันมีคำถามว่าทำไมเธอไม่มองทำไมเธอไม่ลองเปิดใจให้ฉันสักคน เคยคิดว่าไม่ง่ายได้ก็ที่เรานั้นเราจะรัก